Hello ถึงแล้วค่ะ ออกจาก gate ปุ๊บมีที่ซื้อปั๊บ ถ้าอยากนั่งชมเมืองฟินๆแบบตาวแบบนี้เตรียมใจเตรียมกายมาอย่างเดียวเลยค่ะ ที่วัดมีให้หมดค่ะ
จบจะใส่เท่าไหร่เข้าไปเลยใช่เขาเป็นเส้นกรอบอร่อย เจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมค่ะเราดูมาละวิธีการไหว้ก็คือ
เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วฉันอยู่ฮ่องกงอะแกดูออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่มาก กิน à la carte ยังไงให้เหมือนบุฟเฟ่ต์
ขนมปังอร่อยหมดแหละ
Say hello ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวไปกิน ไปมู ไปจอยกันที่ฮ่องกงค่ะ Let's go Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ค่ะกำลังบินไปที่
ฮ่องกง
Hello ถึงแล้วค่ะ
ถึงฮ่องกงแล้ว
ดีใจตื่นเต้น แล้วก็หนาวมากด้วย แล้วก็ฝนตกค่ะ
ใช่ฝนตกเฉยเลย พยากรณ์อากาศไม่มีบอกด้วย
ใช่ ไม่มีสักวันเลยไม่รู้ว่ารอบนี้จะมาเจอกี่วันนะ ไปตมกันก่อนเลยค่ะไปเลย นี่นะคะ พอลงมาปุ๊บ ก็ต้องรอรถไฟเพื่อเปลี่ยนไป E1 E2 ก็คือไป Immigration ฝั่งนี้ค่ะ สนามบินที่นี่ใหญ่มากนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถไฟที่แบบต่อจาก terminal มาจนสุดสายเลย แล้วก็เดินตามทางนะคะ เขาก็จะบอก Immigration ค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็มาต่อแถวกันค่ะ นี่ใบของเราสีเหลือง
เวลามาฮ่องกงไปกับสนามบินแนะนำบัสเลยค่ะ ข้อดีคือไม่ต้องลากกระเป๋าขึ้นลงบันไดให้เหนื่อยค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เพื่อนๆเลือกพักนะคะ ว่าเดินทางแบบไหนสะดวก แต่อีกอย่างหนึ่งนี้ต้องมีแน่ๆเลย ถ้ามาถึงฮ่องกงอย่าลืมซื้อนี่เลยค่ะ บัตร Octopus ค่ะ เดินออกจาก gate ปุ๊บมีที่ซื้อปั๊บ
ก็คือคนละ200เหรียญนะคะ แล้วก็ใช้ได้แค่150เหรียญค่ะ อีก50เหรียญก็คือไม่ได้เป็นฟรีเขานะคะ
อยู่สนามบินฮ่องกงไม่ต้องกลัวหลงเลย เดินง่ายมากๆค่ะ มันจะมีป้ายบอกตลอดทางเลย
อันนี้เราไปมงก๊กนะคะ ก็คือไป A21
เราใช้บัตร Octopus แตะได้เลยนะคะ
ไปขึ้นรถแล้วค่ะ แล้วนั่งข้างหน้าเลยซิ่งนิดนึงนะ ต้องจับไว้อะทุกคนนี่
ถ้าอยากนั่งชมเมืองฟินๆแบบตาวแบบนี้ขึ้นไปชั้น2นะทุกคน นั่งหน้าสุดเลยจ้ะ อย่างฟิน พอเข้ามาในเมืองแล้วอย่าลืมมาดูจอนะคะ ว่าเราลงสถานีไหนเนี่ยใกล้ที่พักของเรามากที่สุดนะ ซึ่งเราสามารถดูควบคู่กับ Google Map ไปด้วยค่ะ สะดวกมากๆ
เดินผ่านมาเมื่อกี้คือขนมปัง เอาเมลอน ปังเมลอนดีอ่ะเขาอยากกินปังเมลอนเป็นคัสตาร์ด เม็กซิโก bun เฮ้ย pineapple bun ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า
Thank you.
น่ากินมากใหญ่มาก ไม่รู้เหมือนแบบที่ญี่ปุ่นไหมอ๋อนะคือมาก
อันนี้คือชื่อร้านครับ
เหนียวมากอร่อย
ขนมปังอร่อยหมดแหละ
เรากำลังจะไปวัดแชกงมิวค่ะ นั่ง MTR นะคะ ที่นี่รถไฟใต้ดินเรียก MTR แล้วก็สามารถใช้บัตร Octopus ได้เลย มาถึงแล้วค่ะ คนเยอะมากๆเลย แล้วก็ควันธูปเยอะมากๆนะ
ใครตั้งใจจะมามูหรือมาขอพรนะคะ เตรียมใจเตรียมกายมาอย่างเดียวเลยค่ะ ที่วัดมีให้หมดค่ะ ซื้อที่นี่ได้เลย
อันนี้ซื้อข้างหน้านะคะ ได้เซ็ตของเรามา อันนี้เราซื้อเซ็ต80 เหรียญเนาะเขาก็บอกว่าให้เก็บอันนี้ไว้ใส่กระเป๋าไว้นะคะ เก็บไว้ แล้วก็มาเขียน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็เรื่องที่อยากได้ค่ะ มาหาเจ้าหน้าที่ได้เลย ง่ายๆเลยค่ะ มันจะมี step แล้วก็มีคนช่วยดูแลอยู่ เขายืนไหว้ออกด้านนอกนะคะ ออกทางนี้นะ ไม่ได้หันเข้าไปในวัดนะคะ ธูปเล็ก3ก็ตรงนี้ ธูปเล็ก3กลาง ธูปเล็ก3นู้น ทั้งหมด9ดอก ที่เหลือไปปักตรงโน้นนะคะ ที่พี่หมี แล้วก็เหลืออีก3ดอกเอาไปไว้ข้างใน แล้วกระดาษเนี่ยค่ะที่เขาเผานะ เอาไปไว้ที่ตรงสีแดงทางโน้นนะคะทุกคน นี่เราก็ฝากเขาเผานะคะ นี่ก่อนออกนะคะ ด้านข้างก็จะมีเทพเจ้าต่างๆ
ส่วนของที่ระลึกสุดฮิตแบบนี้จะมีก่อนออกวัดค่ะ มีหลายแบบให้เลือกมากๆเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้เราไปหา อะไรอร่อยอร่อยกินที่จอร์แดนกันค่ะ ก็ใกล้กับที่เราพักก็คือตรงมงก๊กเนาะ เพราะว่าวันนี้วันแรกภารกิจก็คือไหว้พระเรียบร้อย เหลือภารกิจก็คือไปหาอะไรทานโดยใช้บัตร Octopus ทุกที่ได้หมดเลยทุกคน ขนมปังก็ซื้อได้อะไรก็ซื้อได้คือ โอเค happy ค่ะ สะดวกอ่ะ อันนี้เป็นตู้ Add Value Machine ของ Octopus นะคะ คือเราต้องมา add ไว้นะทุกคน มันใช้ได้ทุกๆอย่างเลย ขั้นตอนที่1นะ แล้วก็ add บัตรเข้าไปก่อนเลย ใช่ insert เข้าไป เสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่า
ยอดเงินคงเหลือ
ใช่ว่าเราเหลือเท่าไหร่
ก็ใส่แบงค์เลยง่ายดีนิดเดียว
จบ จะใส่เท่าไหร่เข้าไปเลย
ไม่บอก100 100 confirm ปุ๊บลูกศรเปลี่ยนก็คือเติมเงินเข้าบัตร
เป็น 183ละ
183แล้ว
ง่ายมากๆ แค่นี้เอง
ไวมาก
ขึ้นลงนะคะ ไม่เดินชิดขวานะ ฝั่งซ้ายจะเอาไว้เดินค่ะ ถึงจอร์แดนแล้วค่ะ ก็คือโซนเนี้ยเป็นโซนจอร์แดนคือของกินเยอะมากๆ ออกสถานีจอร์แดนมาแล้วก็เดินมาตรง C2 นะคะ อันนี้น่าจะตลาดกลางคืนน่ะ ตัวที่ตัวแบบ อยากมาเดินน่ะ คือตรงเนี้ย ของกินเยอะมากทุกคน คือเยอะแบบ กินอะไรดี
ตรงข้ามนี่นี่มา
เรามามาร์คนูโดลสาขาจอร์แดนค่ะทุกคน นี่ถึงแล้ว คิดถึงมาก ตอนนั้นแบบมาทานแล้วแบบ ชอบมากๆเลย บะหมี่เกี๊ยวกุ้งโจ๊กใดๆ แล้วก็ได้รับรางวัลอื้อเลยนะคะ มาที่ไทยแล้วก็ต้องมากินที่นี่ด้วยนะ มันใกล้กันหมดเลยค่ะ หลายๆร้านอยากมากินร้านนี้มาก ต้องมาตอนแบบช่วงเช้าเดี๋ยวไว้จะแวะมากินอีกทีหนึ่งนะคะ คือที่เขามาเสิร์ฟนะคะ ก็คือเสิร์ฟชาก่อนแล้วก็เมนูอาหารนะ พี่หมีกินอะไรดี บะหมี่หรือว่าโจ๊ก
บะหมี่ครับ
อากาศเย็นนะคะ เจอชาร้อนอร่อยมาก แล้วก็แบบ คือสาขาเนี้ย สาขาจอร์แดนนะ ไม่มี congee no ไม่มีโจ๊กค่ะ อดกินจ้ะทุกคน ถ้าเหมือนเคยไปกินที่ จิมซาจุยมี เดี๋ยวไว้ไปกินที่นู่นกันค่ะ ตอนนี้ขอรอบะหมี่กับเกี๊ยวน้ำก่อน อันนี้คือวันทันเฉยๆ ก็คือเกี๊ยวกุ้ง กุ้งตัวโตมากนะ ก็ตามราคาเนาะ นี่ บะหมี่คือเส้นแบบดีมากอะ เส้นสวยมาก เส้นเล็กเหมือนบ้านเราเลย สไตล์อย่างนี้เลยค่ะ แต่ของเราจะเป็นเส้นแบบงอๆกว่านี้อีกหน่อย กุ้งเป็นกุ้ง กุ้งเป็นกุ้ง
ใช่ กุ้งเป็นกุ้ง
เหมือนร้านเล็กเกี๊ยวกุ้งไหม
แต่ ไม่เหมือน ร้านเล็กเกี๊ยวกุ้งอร่อยกว่า
<laughs> อร่อยเหมือนกันคนละแบบ
แต่คนละแบบ
แต่เส้นน่ากินมากอะเหมือนที่ร้านนะ แต่ว่าเส้นมันแบบตึงกว่า
บ้านเรามันจะมีแบบ นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆเครื่องปรุงส่วนผสมใช่แทบจะไม่ผสมอะไร
อ๋อมันไม่ผสมอย่างอื่นเลยเหรอ อันนี้คือบะหมี่เนื้อตุ๋น
น่าจะเนื้อตุ๋นนะ
โอ้ น่ากินมากเลยเป็นน้ำ
น่ากินน่ากินเดี๋ยวให้ชิม
น้ำซุปเขาเข้มข้นมาก แต่เส้นที่เนี่ยมันเล็กนะ เล็กกว่าที่ร้าน แล้วมันเล็กแล้วมันกรอบ ของที่ร้านก็จะเป็นกรอบแล้วก็นุ่มคนละแบบ
นุ่มนิดนึงใช่
ใช่ เพราะว่าที่ร้านมันจะมีเนื้อ ตัวเนื้อของเส้นที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง แต่อันเนี้ยมันกรอบเหมือน feel แบบ จะไปผัดหมี่เนาะ ใช่ปะใช่เขาเป็นเส้นกรอบ คือถ้าชอบเส้นกรอบอะค่ะมาทานได้เลย อร่อย ตอนต่อมาก็คือคูณ 4.5 นะคะ ระหว่างทางเราเจอ King Bakery นะคะ มาถึงแล้วแบบ ยังไม่ได้กินทาร์ตไข่เลยก็ลองดูสักหน่อยเนาะ มีเยอะมากๆเลย อยากกินแล้วก็เลยต้องลองก่อน นี่เราเอาชีสกับทาร์ตไข่ธรรมดา ทั้งสองแบบนี้จ้ะ ห้องค่ะ นี่ ห้องน้ำเลย แล้วก็ชักโครก โอ้ยไม่มีสายชำระนะ กระจกเต็มตัว แล้วก็ห้องมีแค่นี้เลยค่ะ ฮ่องกงโหดมาก แล้วก็มีตรงนี้ นี่เล็กๆ แค่นี้เลย that's it ไม่รู้จะรีวิวอะไร หมดแล้ว
เหมือนญี่ปุ่น
ใช่ ดีเขาทำกระจกให้มันแบบ รู้สึกว่ากว้างขึ้นอีกนิดนึง แค่นั้นเลยอะทุกคน จริงเขาก็ทำห้องได้คอมแพคดีนะ แบบน่ารักน่ารักอะเนี่ย เปิดปิด แต่งหน้าเล็กๆ กระจกเล็กๆ แล้วก็ตู้เซฟอยู่ทางนี้จ้ะ นี่ มันเก๋ตรงนี้ แต่ว่าเขาใช้สอยฟังก์ชันได้ดีอะมาไว้ตรงนี้แทนอย่างเงี้ย ส่วนวิวเหรอ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็คือไม่ได้เลย เป็นตึกเก่าๆของฝั่งฮ่องกงแบบนี้ค่ะ ปลั๊กเขาเป็นแบบนี้นะคะ แบบเนี้ยจะทำยังไงต้องไปซื้อหัวปลั๊ก มีไดร์ให้ ส่วนเตารีดต้องขอนะ แล้วก็ยังไม่เห็นตู้เย็นนะจ๊ะ ชนนี่ตึงหลน โอ้หอมชีส
อันนี้ปกติ
อร่อย
แต่ก็ดี
หอมแต่ก็ไม่ได้แบบว้าวซ่าขนาดนั้นไม่ได้เป็นร้านชื่อดังอะค่ะ
ไม่ได้ปกติ
ทางผ่านก็โอเคละ เตียงก็โอเคนะคะ มีหมอนแบบสองแบบแบบนี้ แข็งๆกับนุ่มๆ วันนี้เดินทางแบบเหนื่อยมากๆเลย ก็เลยจะพักก่อน แล้วก็ตอนเย็นออกไปหาอะไรอร่อยทาน แล้วก็ไปเดินเล่นแบบดูวิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงแถวนั้นเนาะไม่ได้มานานทุกคนเจอกันตอนเย็นจ้ะ มาแล้วค่ะ ออกมาแล้วจากที่พักเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม ชื่ออะไรนะคะฮองฮัม
ฮังฮังฮัมมั้งไม่รู้มันออกเสียงว่ายังไง
ฮังฮัม โอเค เราลงมาที่ MTR เหมือนเดิมนะคะ สถานีนี้เลย อ่านว่าอะไรอ่ะ
โอแมนติน
โฮแมงติน โฮมันตรงตัวแบบนั้นเลยอะแต่ว่าสำเนียงไม่มีแค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็ที่เปิดมานะคะ เจ้าแม่กวนอิมเขาจะปิดประมาณ 5:45 เนาะประมาณ 5:45 เราต้องรีบไปเลยค่ะ ไปขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมโอ้ยชอบที่นี่มากเลยสถานีทุกสถานีมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนกระเบื้องแบบกระเบื้องโมเสกแล้วทุกคนทุกสถานี แล้วก็จะมีแบบบางจุดที่มันทำใหม่เท่านั้นจริงๆ อันนี้ตาก็ตามล่าแบบป้ายชื่อสถานีที่ไหนที่เป็นอย่างเงี้ยตาก็ถ่ายรูปนะ ครั้งที่แล้วมาก็ถ่ายรูปไว้ ไปค่ะเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมค่ะเราดูมาละวิธีการไหว้ก็คือบอกชื่อนามสกุลเราเนี่ยแหละ แล้วก็ขอยอดเลยจ้ะยอดขายหรืออะไรใด ๆ ก็ตามรายได้หรือยอดอะไรที่เราแบบเหมือนอยากยืมเจ้าแม่กวนอิมมาค่ะว่า ยอดรวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ขอให้ตัวเองเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่บนนะ ขอไปก่อนแล้วก็ได้แล้วค่อยกลับมาไหว้ค่ะ เราสถานีนี้พี่หมี สวยมาก เรียบร้อยแล้วคือข้างในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยเก็บมาเป็นรูปภาพบางส่วนเพื่อมาอธิบายจริงๆลักษณะการไหว้ก็คล้ายๆกันค่ะ ก็คือซื้อตัวธูปเหมือนกันเนาะที่นี่เริ่มต้นก็คือ38เหรียญนะคะ เป็นชุดเล็กแล้วก็ไล่ขึ้นไปเหมือนตอนวัดตอนเช้าเลย วิธีการเหมือนกันเลยก็คือไหว้แต่ละจุดแล้วก็มีเขาก็จะมีแบบคำบรรยายภาษาไทยบอกไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ถามแถวนั้นก็ได้ แล้วก็ปักกระถางละ3ดอกอะไรอย่างเงี้ยธูป
เวียนไปจนครบจุด
ใช่เวียนไปจนครบจุด ส่วนจุดตรงกลางที่เจอเจ้าแม่กวนอิมอะค่ะ ก็เป็นจุดที่เราบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอยืมเงินท่านว่าเราต้องการยืมเงินเท่าไหร่ ไม่ต้องบนนะคะ ขอยืมเงินไปเลย แล้วก็ถ้าได้ก็ค่อยกลับมาไหว้ท่านเอาค่ะ อันนี้ตามมาฮ่องกง Cultural Center นะคะ ตึกโซนนี้คือแบบ สวยมากทุกคนดูมีความหมอกมันลงอ่ะ มันเห็นแค่นี้อ่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ตึก K11 มาใหม่นะคะเลยไม่เคยมาแล้วก็ฮ่องกง Cultural Center กลมๆแบบนี้ เนี่ยสวย ตามไม่ได้มาฮ่องกงหลายปีมากๆแล้วค่ะ ครั้งนี้มารู้สึกว่าประทับใจมากขนาดวันแรกนะคะ ก็เจอหลายที่ที่ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรเยอะมากๆเลย แต่ก็ยังคงเสน่ห์และก็กลิ่นอายของความเป็นฮ่องกงที่สะอาดแล้วก็ดูทันสมัย ผสมผสานกับเอกลักษณ์ของความเป็นฮ่องกงได้อย่างดีค่ะ เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วฉันอยู่ฮ่องกงอะแกดูออกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ฟินสุด
แสงสวยมาก
นี่ค่ะบริเวณรอบๆนะนี่สวยมากๆ ไปค่ะเราไปเดินเล่นตามถนนหนทางกันดีกว่า สวยมาก ทุกคนดูความหมอกความแบบสีสันมันดีมาก เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้มาอยู่จุดนี่เนี่ย ฮ่องกง Cultural Center เนาะตรงนี้ที่เขามาถ่ายรูปกันนะทุกคนก็คือคนเยอะนะ
ใช่
มาเรื่อยๆ ทัวร์มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ลูกทัวร์จะมาเรื่อยๆ ต้องมาช่วงเย็นด้วยแล้วแสงมันจะสวยกว่า
ใช่ ใช่ใช่ก็คือตรงนี้นะคะนี่
นี่ ใช่
มาเรื่อยๆก็จะเจอมุมนี้เลยสวยมาก
มาแล้วมาแล้ว มุมนี้จะเห็นหอนาฬิกาด้วย
วันนี้คืออากาศเป็นแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆมั่งหยุดมั่งอย่างเงี้ย คือกินตึกไปแล้วทุกคน สวยนะ ของจริงคือสวยค่ะ มืดแล้วหนาวมากๆเลยค่ะ กล้องเอาไม่อยู่แล้วนะ iPhone เพราะว่าแบบหมอกค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราเดินรอบไปตรงที่ K11 อยู่ค่ะ แล้วก็ขอลองไปดูก่อนเนี่ยไม่เคยเห็น K11 เลย แล้วก็จะไปหาอะไรกินที่จิมซาจุย ตอนนี้เราอยู่สถานี Prince Edward นะคะ เป็นสถานีที่สีแบบ มีความม่วง มีความชมพู น่ารักมากๆ เพื่อที่จะไปกินวัดติ่มซำค่ะ ก็เป็นมิชลิน1อันที่เราจดใน plan มาเหมือนกัน เราก็จะมาลองตามล่าดูว่าเราจะได้กินกี่ร้านที่เราเตรียมมานะคะ ซึ่งถ้าเราออกที่ Prince Edward แล้วเราไปที่ทางออกเท่าไหร่นะคะ
เอ
ทางออก A ทางออก A ก็คือเดินไปเรื่อยๆ คนเยอะมากๆนะคะ คิวแบบเยอะมากทุกครั้งที่มา คิวของเราแล้วก็ให้เราสั่งก่อน น่ากินไปหมดเลยอ่ะ อ๋อมีบอกแล้วภาษาไทย
มีชื่อไทยด้วยใช่
เปิดไปอีก เขาดีนะ เขาจะบอกด้วยว่าเป็นแบบเป็นกุ้ง
ใช่เกี๊ยวผักเกี๊ยวกุ้งนะผักปวยเล้ง
ใช่ เป็นกุ้ง เป็นอะไรก็มีแบบรูปให้ว่าเป็นผัก เป็นอะไรผสมอะไรบ้างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับโปแต้จิ๋วซาลาเปาไส้ไก่
มีกี่ชิ้น
ซาลาเปาอบไส้หมูแดง
เฮ้ยนี่น่ากิน เราก็มานั่งรอหน้าร้านแบบนี้นะคะทุกคน แถวนี้แบบไม่มีแบบน้ำขนมเซเว่นอะไรขายนะ ถ้ามารอแล้วแบบคิดว่าหิวอ่ะ ซื้อขนมซื้ออะไรที่แบบแถวสถานีมาก่อนเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย มีแบบตลาดดอกไม้แค่นั้นเอง เราเข้าไปในร้านค่ะ แต่วันนี้แบบฝนมันสาดทุกคน หลบไว้ จะบอกว่าถ้วยใหญ่มากนะคะ แล้วเราก็สั่งทั้งหมด10อย่างทุกคน น่ากลัวมาก นี่ แต่น่ากินมากนะ
ก็น่ากินดี
น่ากินเนาะ ลองชิมซิ คือแบบไซส์มันใหญ่มากๆนะคะ ดูแบบโจ๊กถ้วยโจ๊ก แล้วก็หลายอย่างเลย ตอนนี้เราสั่งทั้งหมด10อย่าง ช่วยกันรับผิดชอบ <laughs> คือจำไม่ได้แล้วว่ามากินแบบก่อนโควิดแล้วอะ5-6 ปีแล้วมั้งเนาะ จำไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่
อร่อย
อร่อยนะ
<laughs> ชานี้คือเสียตังค์นะคะ เสียเป็นแบบคนละ6เหรียญ บางอันหมดนะคะ เราเลยได้รับมาเท่านี้นะคะ ซึ่งมันก็ เยอะมากนะพี่หมี นี่เขาก็มาใส่ซอสให้ทีหลังค่ะ ใหญ่มาก กิน à la carte ยังไงให้เหมือนบุฟเฟ่ต์ <laughs> คุ้มมากคือแบบ20กว่าเหรียญนะแต่แบบใหญ่มากเข่งเขาใหญ่แล้วก็เยอะนิดนึงนะ
ใช่ข้าวไก่ก็โอเคโจ๊กก็อร่อยครับผม
โจ๊กยังอร่อยเลยค่ะ 20กว่าเหรียญเหมือนกัน
คุ้มอยู่ตกอันละประมาณกี่บาทเอง80กว่าบาทเองต่ออัน
อันนี้เนื้อ อร่อยมาก
เพราะว่าดูปริมาณมันเยอะใหญ่มาก
ใหญ่มากคุ้มมากเลยค่ะ แนะนำมาเลยรอคิวก็ไม่นาน ระหว่างทางก็มีอันนี้มาเพิ่มนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมู แล้วก็มีปันหมูแดงอีกไง ซาลาเปาหมูแดง
กระชาย
อันนี้เป็นเหมือนแบบ ซาลาเปาทอดอะคืออันนี้นะคะ แต่แบบแป้งหวานๆแล้วก็กรอบแบบกรอบแบบอร่อยอ่ะ อร่อย หมดแล้ว <laughs> แบบ อร่อยมากเลยแก อันนี้คือค่าเสียหายของเรานะคะ แต่ว่ามันก็แบบเยอะมากจริงๆ อิ่มจุกอร่อย เจ้าของร้านพูดภาษาไทยได้ด้วย บอกว่ากิน เก่งมาก เราก็เลยบอกว่าอร่อยมาก <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย